สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องกระแส สตอรี่ คลิปนี้เจอกันวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ฤกษ์งามยามดีวันนี้ยกเสาเอกเสาโทบ้านน้องต้าวหยองยุคลเดชนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องต้าวหยองด้วยนะคะ ที่ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้วค่ะ วันนี้จะหยิบโพสต์ของหลวงปู่ค้ำจุนเมตตาธรรมมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับน้องต้าวหยองนะคะ พ่ออุ้ยมี แม่อุ้ยมากของต้าวหยอง ดีใจปลื้มใจจนน้ำตาซึมเห็นความสำเร็จของหลาน นี่แหละสองบุพการี ที่คอยเลี้ยงดูเต้ามาตั้งแต่เล็ก จนเต้าจบป หก ไปบวชเรียนหลังจากจบม สาม ได้คุณพ่อเอ๊ะ อุปการะเลี้ยงดูมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าไม่มีท่านเหล่านี้คงไม่มีคำว่าต้าวหยอง เป็นเพียงแค่โพสต์เดียวนะคะ ของหลวงปู่ค้ำจุนเมตตาธรรมที่หยิบมาอ่านให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้รับชมรับฟังกันนะคะ สามารถไปกดติดตาม Facebook แล้วก็ไปอ่านข้อความซึ้งๆนะคะ จะได้รู้จักน้องต้าวหยองเพิ่มขึ้นจาก Facebook หลวงปู่ค้ำจุนเมตตาธรรมได้เลยนะคะ
หาหน่อย เจ็บหาหน่อย บอกอะไรคือบอกตัวอะไร
น้ำมาตรวจ
เออยังมาตัว
น้ำมาตรวจหาเลยครับ
เฮ้ย
เอาเอา
แค่คนเบิ่งเงินลูกเบิ่งเงินน่ะ ไม่อยากจะเปิด
ไปเลยเลย
มีแล้วมีแล้วเด้อ มีละ